วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโรคชนิดใหม่ <laughs> โรคชนิดใหม่หรือว่าโรคอุบัติใหม่นะ เป็นโรคที่สังคมก็ไม่ค่อยจะใส่ใจ แต่เป็นโรคที่ค่อนข้างจะเป็นกันเยอะครับทุกวันนี้ เช่น ออฟฟิศซินโดรม โรคออฟฟิศซินโดรม ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ทำงานในหน่วยงานนะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนนะ ที่นั่งทำงานนานๆนะ เช่น นั่งทำงานก็พิมพ์งาน พิมพ์คอมพิวเตอร์ พิมพ์เอกสาร ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสั่งการหนังสือราชการต่างๆ ก็ใช้นิ้วมือพิมพ์ ใช้นิ้วมือพิมพ์ พิมพ์ไปพิมพ์มาก็บางคนก็อาจจะเป็นนิ้วล็อก นิ้วล็อกคำว่านิ้วล็อกคือทำให้นิ้วเนี่ยไม่กระฉับกระเฉง บางคนทำให้นิ้วนั่นทำงานไม่ค่อยได้ และทีนี้พอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ปุ๊บนี่ บางครั้งการที่เราจะออกไปซื้อกับข้าวกับปลาทุกวันนี้นะ ด้วยอากาศมันก็ร้อนนะ มันก็ทำให้คนขี้เกียจเข้าไปอีกนะ ขี้เกียจออกไปเดินบ้างละ ก็สั่งอาหารการกินทุกวันนี้มีสามารถสั่งผ่านพวก Grab Food ผ่านทางอะไรต่างๆเนาะ เอามาส่งถึงหน้าห้องได้เลย <laughs> สบายสบายเลยครับ จ่ายตังค์อย่างเดียวว่างั้นแต่ไม่ต้องเดินเลยทุกวันนี้นะ อันที่สามก็คือว่าพวกกาแฟเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยก็ส่งถึงหน้าห้องทำงานเหมือนกันนะ ทีนี้พอนั่งนานๆอยู่แล้วไม่ออกไปเดินอยู่แล้วนะ อาหารการกินเครื่องดื่มส่งถึงห้อง ไม่ต่างอะไรจากคนติดคุก <laughs> ไม่ยอมขยับขยายไปไหนเลยไม่ต่างจากคนติดคุกเป็นความสะดวกสบายก็จริง แต่ว่าไม่ต่างจากคนติดคุกติดตารางอะทีนี้นะ ทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยพวกเฉพาะทำงานในออฟฟิศสิมันลุกลามไปถึงพวกชาวนาชาวไร่ชาวสวนสิฮะทุกประเภทนะทีนี้เพราะอะไรฮะคอมพิวเตอร์แล้วก็พิมพ์ดีดนะฮะแล้วโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้มีทุกคนนะโทรศัพท์ทุกวันนี้มีทุกคนโอ้โหเล่นเป็นหมดเลยครับ ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่นะว่างั้นนะเล่นอะไรฮะเล่นไลน์บ้างตอนเช้าเช้ามาก็ส่งไลน์หากันแล้วสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเย็นแล้ว good night กันแล้ว <laughs> ทั้งวันฮะสองในเฟซก็จะมี reel แล้ว TikTok เข้าไปอีกโอ้โหนะไอ้ที่บอกว่าเข้าสู่วงการ TikTok แล้วออกยากนะทีนี้มันติดกันงอมแงมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นความเป็นออฟฟิศซินโดรมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันติดกัน อย่างแพร่หลายนะทุกอาชีพว่างั้นนะพอมันติดกันทุกอาชีพนิ้วล็อก ไม่ยอมออกไปเดิน ปวดหลังขาตึง เส้นยึด สมองไม่ปลอดโปร่งไม่โล่ง ทีนี้ เดินก็ไม่ยอมเดิน มันทำให้คนเนี่ยเวลามันเกิดความเครียดอะครับทีนี้เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะฮะ ก็แนะนำให้เราออกไปเดินบ้างนะ เดินวันละ30นาทีนะเดินวันละ30นาทีเป็นการผ่อนคลายนะการเดินเป็นการผ่อนคลายที่ดีที่สุดนะ เป็นการผ่อนคลายที่ดีที่สุดและยังทำให้เลือดลมมันไหลเวียนนะเลือดลมมันไหลเวียน ทำให้ เกิดความจำนะสมองเกิดความจำสมอง โล่งโปร่งนะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกาย เพราะฉะนั้น ก็แนะนำให้พวกเราที่เป็นการทำงานทุกคนเนี่ยนะแนะนำให้เดินบ่อยๆนะเพราะว่าเรานั่งเยอะไปเรานั่งเยอะไปก็ให้เดินนะมีเวลาก็เดิน จะเป็นดอกกำลังกายจะเป็นเดินยังไงก็แล้วแต่นะให้เดินวันละ30นาทีเป็นอย่างต่ำเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคน ยิ่งอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับก็ แนะนำนะครับ เดินออกกำลังกายวันละ30นาทีเป็นอย่างน้อยครับสวัสดีครับ